ครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับของการจัดกิจกรรมวัน อปพร. ประจำปี 2568 โดยไปเริ่มที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ทางจังหวัดอุบลราชธานีเองครับ ได้จัดกิจกรรมวัน อปพร. ประจำปี 2568 เชิดชูเกียรติอาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือนครับ ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 13 อุบลราชธานี ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเนื่องในวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เพื่อเชิดชูเกียรติอาสาสมัครที่อุทิศตนเพื่อสังคม ภายในงานก็มีการรับฟังสารจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ อปพร. กลาง พร้อมมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ อปพร. ดีเด่น และ อปพร. ดีเด่นประจำปี 2568 รวมถึงพิธีปฏิญาณตน เพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการซ่อยเหลือสังคม นอกจากนี้ครับยังมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับอุบัติเหตุและกับอุบัติภัย และกะการปล่อยขบวนรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคีเครือข่ายด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ